ได้ครับ ซื้อได้ครับพี่ อ๋อไม่ บังของใครบ้างครับเนี่ย อ่า
ได้
โอเคไหมครับ โอเคเนาะ อ่ะกลัฟวอร์ครับพูดถึงงานวันนี้นิดนึง15 ปีครับ
ครับก็อันนี้ก็เป็นงานครบรอบ 15 ปีของสยามพารากอนนะครับผมพวกเราสองคนก็ดีใจ
ครับผม
ที่วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมเฉลิมฉลองครับผม ให้แบบสยามพารากอนครับ
คุณวอร์ครับ
ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมอะไรแบบนี้ครับครบรอบ 15 ปี แล้วก็เป็นงานแรกที่เราได้ออกด้วยกันด้วยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงก็ตอนนี้หายตื่นเต้นแล้วครับผม
แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากวันนี้
ครับเป็นวันนี้ไม่ใช่หวานใจมิวกัฟแล้วก็ไม่ใช่หมูยอแต่เป็นหมูหวานครับวันนี้
ครับก็ หมูหวานครับ
มาให้กำลังใจ
อร่อยแน่นอน
อร่อยเหาะเลยครับ
ข้าวเหนียวพร้อมเลย
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะเจอกันในคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
ก็
เป็นการซ้อมใหญ่แล้วกันครับ
<laughs> ซ้อนใหญ่
ซ้อมใหญ่
ว่างั้นก็ได้ครับ
ปกติแล้วเรามาเดินพารากอนบ่อยๆหรือเปล่าครับ
ถ้าสำหรับผมช่วงก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะแบบจะเริ่มมาเข้าวงการอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างบ่อยอยู่เพราะเราก็มาแบบมาเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ว่า
ผมก็ช่วงแบบ ตอนก่อนหน้านี้ก็บ่อยครับบ่อยบ่อยมากเลยครับเพราะว่ามันติด BTS แล้ว <laughs> พอลงมาก็เข้าได้เลยแล้วอย่างที่บอกผมชอบดูป่าชอบดูอควาเรียมอะไรก็ซื้อ member ไว้ก็เลย ไม่มีอะไรทำก็เข้ามาเดินเล่นครับ
มากับใครครับ
บางครั้งก็นัดเพื่อนไว้แล้วก็มาคนเดียวครับผม
กลัฟล่ะครับมากับใคร
มากับครอบครัวครับมากับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติชอบอะไรที่พารากอนครับ
โอ้หลายอย่างเลยครับอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของกินแหละครับ เพราะว่าร้านอาหารที่แบบเด็ดๆดังๆก็มารวมอยู่ที่นี่ด้วยเราก็แบบแวะมากินกับครอบครัวครับ
ฝากถึงงานนี้นิดนึงครับ
อะไร
15 ปีผมก็อวยพรนิดนึงครับ
อ๋อ ก็
อ้าวโอเค
15 ปีนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดสยามพารากอนนะครับ ขอให้เป็นห้างที่ดีแบบอยู่คู่กับคนมาไปเรื่อยๆต่อไปครับผม
ครับก็สุขสันต์วันเกิดสยามพารากอนนะครับก็ขอให้อยู่กับคนไทยเป็นปีที่16หรือปีที่17แล้วก็ยาวๆต่อไปเลยครับ
อัปเดตคอน Boyfriend นิดนึงครับตอนนี้ซ้อมกันไปถึงไหนแล้วคู่เรา
ถ้าเป็นแฟนผมหายก็
ยัง
ยังไม่ได้ซ้อมด้วยกันเลยครับ
ใช่
ใน part ของแต่ละตัวเองมี อะไรไปถึงไหนแล้วบ้างครับ
ก็ที่ซ้อมไปก็จะเป็นโชว์รวมครับ
อืมครับ
ที่มีโชว์รวมที่ซ้อมไปแล้วแต่ว่าขออุบไว้ก่อนครับ
ครับผมก็ ซ้อมโชว์รวมไปแล้วครับผมแล้วก็เรื่องโชว์เดี่ยวก็ มีในใจไว้แล้วครับคุยเรื่องเพลงคุยเรื่องอะไรไปแล้วครับ
ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ไหมแต่ละโชว์ที่เราจะขึ้นโชว์
เซอร์ไพรส์ครับผมเพราะว่าเรายังไม่หลุดบอกใครเลยครับงั้นก็น่าจะถือว่าเป็น
ผมยังไม่หลุดผมยังไม่หลุด
ยังนะครับ
กลัวจะโป๊ะไหม
<laughs> อุ้ยเหลืออีกไม่กี่วันยังจะโป๊ยเหรอ
แต่ปัญหาไม่พูดดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ
เด็ดไหมเด็ดไหมโชว์แต่ละโชว์ ใน part ของ
ก็
part ของเรา
ถ้าโชว์รวมผมว่าก็เด็ดนะ
เด็ด
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่แบบทุกคนอาจจะไม่คาดคิดว่าเราจะทำกัน
ครับ
ความน่าสนใจของคู่เราหรือว่าเราจะเปลี่ยนสลับคู่อะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นบ้างไหมมีอะไรบ้าง
มันก็ต้องไปรอดูอะครับเรื่องแบบ สลับหรือเปล่าหรือว่า
อ่า
แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้อง มีร้องเพลงคู่อยู่แล้วครับใช่ครับ
อย่างล่าสุดเหมือนในคอน Boyfriend อย่างมีแฟนคลับของบ้านกลัฟบ้านหนึ่งเขา เหมือนเขา support แฟนคลับของบ้านวอด้วยที่การแบบซื้อแท่งไฟ
อ่า
ให้อะไรอย่างเงี้ยแบบแกะสลัก ป้ายชื่อเป็นวออะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไง
ผมก็ดีใจครับเพราะว่า พี่ๆแฟนคลับของบ้านผมแล้วก็บ้านพี่วอก็น่ารักกันอยู่แล้วแล้วแบบยิ่งมาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ก็ยิ่งทำให้รู้ว่าพวกเขาก็น่ารักกันมากๆครับ
ว่า
ชื่นใจมากๆครับที่แบบ สองแฟนคลับมารวมตัวกันเพื่อแบบทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะครับก็รู้สึกดีมากๆเลยครับดีใจมากครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างครับทั้งด้อมเราและด้อมทั้งคู่เลย
ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากนะครับที่สนับสนุนผมแล้วก็สนับสนุนพี่วอนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับก็อยากให้สนับสนุนผมกับพี่วออย่างนี้เป็นนานๆนะครับผม
อย่างจบคอน Boyfriend เนี่ยเรามีโปรเจกต์อะไรที่จะทำงานร่วมกันต่อไหม
ยังไม่ได้คุยเรื่องกันเรื่องนี้ครับว่าจะไป จบตอน Boyfriend แล้วยัง ไม่ได้คุย
เอาคอนนี้ก่อนเนาะ
ใช่ถ้าตอนจบคอนก่อนครับ
เอาให้จบก่อนครับ
ไม่จบครับ
อย่างล่าสุดเมื่อกี้มีคน spoil มาบอกว่าคู่อื่นเขา spoil กันมาหมดแล้วคู่นี้จะไม่หลุดหน่อยเหรอ
เอาคู่อื่นเขาโป๊กันแล้วเหรอครับ
ใช่
ไม่ครับผม
เฮ้ยยังไง
เก็บความลับเก่ง
เก็บความลับเก่งครับ ใช่
แล้วกลัฟอะคะ
ใช่ป่ะ
ไม่ได้เก็บความลับเก่งพูดไม่เก่งทั้งคู่ไม่รู้จะพูดอะไรครับ
พูดถึงเรื่องไม่เก่งอย่างตอนนี้สองคนทำงานร่วมกันสนิทขึ้นบ้างไหมตั้งแต่ตอนแรก
ก็ต้องขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับก็ถ้าเกิดเจอกันบ่อยขึ้นก็ต้องได้คุยกันบ่อยขึ้น
ยังแบบคุยกันเป็นคนละจิตกันอยู่ไหมหรือว่าแบบพูดคุยกันด้วยคำพูดแล้ว
มีบ้างครับ
มีบ้างมีบ้าง
มีบ้างมีบ้าง
อย่างเช่นตอนร้องเพลงตะกี้แฟนผมหายเราก็ไม่ได้นัดคิวไม่ได้นัดอะไรกันเลยก็คือขึ้นเลยครั้งเดียว
ขึ้นเลย
เก่งเลยว่างั้น
เก่ง
มั่วครับ
แต่ก็ดูเป็นโปรมืออาชีพแล้วเนาะ
โอ้ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เห็นสองคนเป็นแฟนเชลซีด้วยไหม
ใช่
ครับ
มีได้พูดคุยเรื่องนี้กันบ้างไหม
ครับ
พอพูดเจอ
เพิ่งพูดตะกี้เลยครับ
หน้ากันก็
ยังไง
อ่า
ก่อนขึ้นเวที
ก็เข้าใจครับก็ ชนะมาเยอะแล้วก็ให้แพ้บ้างเถอะ
ก็ ไม่พูดดีกว่านั้นเมื่อวานไม่พูดดีกว่า
ไม่ได้ขิง
ไม่
<laughs>
ก็ถือว่าไม่ได้ขิง
นะฝากเลยเนาะ ฝากครับสารภาพนี้ที
ก็
ฝากผลงานฝากผลงาน
ฝากผลงานนะครับก็ฝาก คอนเสิร์ต Be My Boyfriend ของพวกเราด้วยนะครับวันที่19นี้ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆครับผม แล้วก็ครับ
เอาหมดแล้วเหรอพี่
สลับกันก็ได้
งั้น อ่ะงั้นของผมฝากเป็น TharnType The Series ละกัน TharnType The Series ซีซั่น2นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
แล้วก็ฝากคนรักรุ่นพี่ด้วยนะครับ ครับผม
โอเคเนาะ โอเคครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ทำไมรองเท้ามันสูงจังอะคะ
อุ้ยธรรมดาคืออันนี้ปกติเนี่ย
ขอบคุณครับ
ปกติเลย
อันนี้คือรองเท้าปกติ ไล่ไปเลยไล่ไปเลย เป็นภาพนิ่งก่อนนะ หรือว่าอ๋อวิดีโอก่อน วิดีโอก่อนไล่ไป
โอ้โห
ไล่ไปเลย กล้องพี่ตัวเล็กด้วยค่ะ
อะไรกันไปได้
ภาพนิ่งตรงนี้ด้วยค่ะ น้องกัฟน้องกัฟภาพนิ่ง ภาพนิ่งไล่กลับไปเลยไหมไล่กลับไป
ว่าแยก
เดี๋ยวมีแยกอีกนะคะพอก่อนนะคะเดี๋ยวขอจัดแยกก่อนนะคะ ใครที่จะสัมภาษณ์น้องกราฟฝั่งนี้นะคะขอความ
แยก ใช่เดี๋ยวสลับกัน
กล้องนี้หน่อยนะครับทั้งสองคนกล้องนี้นะครับหนึ่งสองอีกรูปครับ
เขาจะสลับกัน
ไม่ก็ให้น้องไปพักแล้วก็ให้ออก
ไม่ก็เดี๋ยว ก็แยกฝั่ง
ไม่นั้นทุกคนอาจจะต้องออกหมดแล้วเนี่ย
มันก็แยกกันดิ เขาคืออย่างนี้ ก็คือน้องมันแยกกันนี้แล้วก็ไปทางโน้น
ประเด็นคือคนถามจะเป็นคนเดียวไงหวานว่า
อันนั้นไม่รู้เลย
พี่จับแยกให้หน่อยค่ะ
ยกมือ
แยกเลยไม่กี่นิ้วถ่ายได้เปล่า
กล้องนี้หน่อยนะครับกล้องนี้นะครับนี่ครับอันนี้ครับ โอเค ได้ยัง
ไปสัมภาษณ์